ส่วนที่จังหวัดแพร่ปริมาณน้ำยมเริ่มล้นตลิ่งแล้วนะคะ ไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในตัวเมืองแล้วด้วย เจ้าหน้าที่และประชาชนในเขตตัวเมืองแพร่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมตลอดทั้งคืนค่ะ บางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะหลังได้มี
ครับ
พบว่าระดับน้ำยมมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนล้นตลิ่ง ขณะนี้นะคะทางทีมงานตรวจสอบเมื่อเวลาตีห้าที่ผ่านมา ปรากฏว่าน้ำที่ไหลผ่านเนี่ยมีระดับสูงสุดแล้วค่ะ บางจุดล้นตลิ่งแต่เข้าท่วมถนนและบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำติดแนวลำน้ำแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ อย่างเช่นที่พื้นที่ซอยข้างวัดสวรรค์นิเวศ พื้นที่ตำบลทุ่งกวาว เชื่อมต่อตำบลในเวียง เขตเทศบาลเมืองแพร่ ชุมชนด้านหลังสำนักงานสาธารณสุข ชุมชนเชตวัน และพื้นที่ตำบลป่าแมดนะคะ น้ำเนี่ยเข้าท่วมพื้นที่เรียบร้อย ทางเทศบาลเมืองแพร่ได้นำกระสอบทรายขนาดใหญ่ไปวางป้องกันตามจุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อป้องกันการล้นทะลักเข้าสู่พื้นที่ส่วนกลางและตัวเมืองเก่า นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กำชับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ ให้เฝ้าติดตามนะเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยมีการเตรียมความพร้อมทั้งการยกของสิ่งยกสิ่งของขึ้นที่สูง และอพยพประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไปในจุดที่ปลอดภัยเรียบร้อยค่ะ